สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคม หกแปด นะครับ วันนี้จะมาเก็บ เมล็ดพยุงเอาไปทำเมล็ดพันธุ์เพาะพันธุ์นะครับ นี่เป็นต้นพยุงที่ผมปลูกเองกับมือเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ ลักษณะลำต้นจะเป็นต้นตรงมาก นะครับ เพราะว่าผมแต่งกิ่งอยู่เป็นประจำ แล้วก็ผมก็ได้ทำให้มันเข้าแก่นแล้วโดยการตัดเนื้อเยื่อข้างล่าง นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บพันธุ์กันว่าลำต้นตรงนะครับ แล้วก็สูงมากๆนะครับ เราก็จะได้ถือโอกาสแต่งกิ่งไปในตัว อันนี้เป็นเม็ดพยุงสำหรับใครท่านใดที่ไม่เคยเห็นนะครับ เราก็จะเด็ดเอาฝักแบบนี้ แล้วก็ตากไว้แห้งสักสองสามวัน ก็เอาไปเพาะ ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูลักษณะลำต้นของต้นแม่พันธุ์ผม ต้นตรงมากนะครับ ปลูกแค่ห้าหกปีเอง นะครับ สูงมาก กิ่งใหญ่ด้านขวามือเนี่ยว่าจะตัดช่วงน้ำแห้งๆนะครับ จะตัดออก ตอนนี้ถ้าตัดเนี่ยมันรากไม่ไหวเพราะหล่นลงน้ำ นะครับ นี่คือการเก็บเมล็ดพันธุ์ต้นพยุง ของผมเพื่อที่จะเอาไว้ปลูกใน รุ่นต่อๆไปได้ต้นแม่พันธุ์ที่สวยงามละ